เป็นหมองซ้ำแล้วก็เปลี่ยนหมองซ้ำก็เปลี่ยนอมเนี่ยเป็นนี่โอ้ ใจจอกก็ลองพื้น
เนี่ยค่ะ
ลองต้องเนี่ยก็เบื่อพลานอยู่จักแล้วนี่
หรือหรือเออก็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  สวัสดีค่ะโอ้พาขวัญกับแม่ พามา ปล่อยทุ่งหญ้านะคะ แต่นแต้นนะคะ ทุ่งหญ้าหลังบ้านค่ะ
ละ
กินแล้วกินแล้วนะ ขวัญจ๋า
เฮ้ย มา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 
เหมือน กินไปง่วงไปบ่ลูก
ว่ากับโรยจับ เดี๋ยวมาต้มอันนี้พ่อ เรียกกระบื้นสูงปะเรียกกระบื้น โอ้ยไอ้โดดต้มมาแน่ละต้มมาต้มกับต้มไป เออจาบุต้มเมในหอนไปเฮ้ยเนี่ยกินนาลีเนี่ย หอยปลอกไปตีไปหอนนั่นไงหอนวะ น่ากินนาลี วันไหนบุญมาเออ
แซ่บน่ะล่ะเนาะ คนเก่ง อ่านะ คิดถึงพี่ครีมแล้ว
มามาวันมา
คิดถึงพี่ครีม
มามาควันมามามา
อย่ารับหาแม่มา
มา
หาแม่เร็วหาแม่เร็ว หนูจะมากินหญ้าต้นใหญ่วะละฮะ อันนี้จะมากินหญ้าต้นใหญ่
ใส่พริกมา
เอ้ยนะคะ ขวัญน้อย
มามาเดินตามมามา
<laughs>
เออ
นะ
ไปที่ตัวเราเด้อไม่คือ
ไปละ <laughs> โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย